หากท่านเจอปัญหาใบเลื่อยสายพานตัดงานได้ช้า อายุการใช้งานสั้น ตัดไม่ตรง เสียงดัง ผิวไม่สวย ใบเลื่อยสายพานแบรนด์ XSolid รุ่น GS แก้ปัญหาให้ท่านได้อย่างแน่นอนครับ ใบเลื่อยสายพาน XSolid รุ่น GS ฟันเลื่อยผลิตจากวัสดุ High Speed M42 Cobalt ซึ่งมีข้อดีคือทนทานต่อการสึกหรอได้ดี และมีความแข็งอยู่ที่ 950 HV สามารถตัดงานได้หลากหลาย Material ตั้งแต่เหล็กเหนียว Non-ferrous และยังตัดชิ้นงานขนาดเล็ก ตั้งแต่ Diameter น้อยกว่า 100 ลงมา เรียงเป็น Stack ก็ยังสามารถตัดงานได้ อีกทั้งยังสามารถตัดเหล็กรูปพรรณได้ด้วยครับ จุดเด่นของใบเลื่อยรุ่น GS Profile ฟันเลื่อย ทนทานต่อการกระแทกได้สูง อีกทั้งยังมีเสียงรบกวนและแรงสั่นสะเทือน ระหว่างการตัดที่ต่ำ เพิ่มอายุการใช้งานของใบเลื่อย และประสิทธิภาพการตัดที่ดียิ่งขึ้น ไฮไลท์ของใบเลื่อยสายพานรุ่น GS จะมีตัว Chip breaker เอาไว้สำหรับหักเศษ ทำให้เศษมีขนาดที่สั้นลง เนื่องจากเศษที่ยาวจะมีความร้อนสะสมสูง ทำให้ฟันเลื่อยสึกหรอเร็ว หรือแตกหักได้ ส่งผลให้อายุการใช้งานของใบเลื่อยสั้นลงครับ หากท่านต้องการตัดงานได้อย่างรวดเร็ว ทนทาน และราคาไม่แพง ใบเลื่อยสายพาน XSolid รุ่น GS ตอบโจทย์ท่านได้อย่างแน่นอนครับ